เป็นเวลาเนิ่นนานมาแล้ว ผืนน้ำนี้ถูกค้นพบโดยนักเดินเรือชาวตะวันตก ภายใต้ท้องทะเลอันไพศาล มีร่องรอยของนักเดินทางต่างยุคต่างสมัย ที่นี่คือศูนย์รวมแห่งสายใยชีวิต ที่ผูกพันกันด้วยสายน้ำ และท้องทะเลแห่งเดียวกันนี้ ก็ยังเป็นขุมพลังอันมหาศาลของประเทศ เป็นอาณาเขตอันงดงามของแผ่นดิน เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในแนวปะการังที่งดงามซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของฝูงปลานานาชนิด โดยธรรมชาติของฝูงปลาในแนวปะการังนั้น มันเป็นสัตว์ที่เชื่อง จึงมักจะว่ายเข้ามาหยอกล้อกับมนุษย์ผู้มาเยือนอยู่เสมอ และเพราะความบริสุทธิ์ไร้มายาก็ทำให้สัตว์น้ำที่สวยงามเหล่านี้ถูกฆ่าชีวิตไปเป็นจำนวนมาก ท่ามกลางความมืดมิดของท้องทะเล เรือไฟล่อปลากำลังจอดลอยลำอยู่เหนือแนวปะการัง แสงไฟที่ส่องใต้น้ำเป็นแสงมรณะที่มนุษย์ใช้ล่อฝูงปลาหลายชนิดหลากวัยให้ว่ายเข้ามาตอมแสงสว่างนี้ แม้ว่าจะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่กองปลาจากแนวปะการังที่ไร้ชีวิตเหล่านี้ คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีการประมงที่ไม่ถูกต้องอยู่ทุกวัน แนวปะการังที่เคยเป็นแหล่งหาอาหารและหลบภัยของสัตว์น้ำน้อยใหญ่ กำลังสูญเสียสมาชิกเล็กๆเหล่านี้ไป และไม่เพียงแต่ฝูงปลาที่ต้องจบชีวิตลง แม้แนวปะการังก็ไม่อาจรอดพ้นจากการทำลายไปได้ เมื่อมนุษย์ผู้มุ่งหวังแต่ประโยชน์ส่วนตนใช้ระเบิดจับปลาที่หลบซ่อนอยู่ในแนวปะการัง ประดิษฐกรรมของสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ใช้เวลายาวนานนับร้อยนับพันปี ก็มีอันต้องสูญสลายลงไปในชั่วพริบตา แม้จะมีกฎหมายห้ามการประมงในลักษณะนี้ แต่แนวปะการังที่อยู่ใต้ท้องทะเลไทยอันกว้างใหญ่ก็อยู่ห่างไกลจนเกินความสามารถของทางราชการที่จะดูแลได้อย่างทั่วถึง ร่องรอยแนวปะการังที่ถูกระเบิดทำลายจึงปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วไป แม้จะถูกทำลายไปมาก แต่แนวปะการังที่หลงเหลืออยู่ก็ยังคงความสวยงามไว้ได้ และแม้ว่าปัจจุบันนี้ฝูงปลาในแนวปะการังก็ยังคงหวาดกลัวต่อแขกแปลกหน้าผู้มาเยือนอยู่ แต่แนวปะการังก็ยังคงความน่าพิสมัยอยู่ กิตติศัพท์ความสวยงามของแนวปะการังใต้ทะเลไทยกระจายไปไกล ทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมเยียนอาณาจักรใต้ทะเลตามหมู่เกาะต่างๆมากขึ้นทุกที แม้ว่าจะไม่เจตนาแต่สมอจากเรือท่องเที่ยวนับสิบสิบลำจะถูกปล่อยลงไปในแนวปะการังทุกวัน ทำให้แนวปะการังหลายแห่งถูกทำลายไปมาก วันนี้อาสาสมัครนักดำน้ำจากทั่วทุกทิศกำลังเร่งทำงานกันอย่างหนัก พวกเขาอาสาเข้ามาช่วยในโครงการวางทุ่นผูกเรือของกองอุทยานแห่งชาติกรมป่าไม้
ใส่ตรงบ้านเลย พี่ชุมพรพี่ชุมพร พี่ชุมพร พี่ชุมพร เดี๋ยวให้สัญญาณส่งสายนะ
ทุ่นผูกเรือเหล่านี้จะช่วยยึดเรือของนักท่องเที่ยวแทนการทิ้งสมอลงไปในก้อนปะการัง มันเป็นงานเร่งด่วนที่ต้องรีบทำโดยเร็วก่อนที่แนวปะการังจะถูกทำลายไปมากกว่านี้ แนวปะการังตามอุทยานแห่งชาติทางทะเลทั้งเจ็ดแห่งในฝั่งอันดามัน คือสถานที่ที่ต้องรีบดำเนินงานก่อน พวกเขาหวังว่า ทุ่นผูกเรือเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยหยุดยั้งการทำลายแนวปะการังลงไปได้บ้าง แม้จะมีความพยายามที่จะป้องกันการทำลายแนวปะการังลงไปบ้างแล้ว แต่การสูญเสียแนวปะการังที่งดงามก็ยังคงเกิดขึ้นเรื่อยๆ และนั่นก็หมายถึงการสูญเสียที่หลบภัยของสัตว์น้ำและแหล่งผลิตอาหารที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของท้องทะเลไป และด้วยเหตุนี้โครงการที่จะสร้างที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำจึงเกิดขึ้น โดยการดำเนินงานของกรมประมง แท่นซีเมนต์รูปลูกบาศก์นับพันก้อนถูกลำเลียงออกไปในทะเลตามชายฝั่ง เพื่อทิ้งให้เป็นที่อยู่อาศัยของฝูงปลาแทนปะการังที่ถูกทำลายไป แม้ว่าปะการังเทียมที่มนุษย์สร้างขึ้นนี้ จะเป็นเพียงโครงสร้างซึ่งไม่สามารถผลิตอาหารได้เช่นเดียวกับตัวปะการัง แต่โครงสร้างแข็งเหล่านี้ก็เป็นที่ยึดเกาะของสัตว์ทะเลขนาดเล็กแทนปะการังได้เป็นอย่างดี เพียงระยะเวลาไม่กี่เดือนที่ก้อนซีเมนต์เหล่านี้ถูกทิ้งไว้ใต้น้ำ ฝูงปลาหลากชนิดที่เคยเวียนว่ายอยู่ในแนวปะการังก็ปรากฏตัวขึ้นที่นี่ แม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ปะการังเทียมก็ได้ทำหน้าที่ของมันทดแทนแนวปะการังที่สูญเสียไปด้วยน้ำมือของมนุษย์ ความพยายามสร้างปะการังเทียม เป็นเพียงหนทางหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ เพื่อทดแทนแนวปะการังธรรมชาติที่สูญเสียไป แต่แนวปะการังไม่เพียงแต่จะมีความสำคัญแค่เป็นแหล่งผลิตอาหาร หรือเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำเท่านั้น
ใต้ทะเลมีแหล่งปะการัง ซึ่งนอกเหนือจากความสวยงามที่เราจะดำน้ำลงไปดูได้แล้ว บริเวณปะการังนั้นยังเป็นบริเวณซึ่งเป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์ต่างๆ และถ้าเผื่อปะการังถูกทำลายหักพังไป สิ่งที่จะตามมายิ่งใหญ่กว่าไม่มีแหล่งที่จะเป็นที่อยู่ของสัตว์เหล่านี้แล้ว ก็คือการที่ชายฝั่งเนี่ยจะพังทลายออกไป เพราะคลื่นสามารถจะกระแทกกับชายฝั่งได้โดยตรงทำให้หาดทรายที่เคยมีนั้นพังทลายลงไปได้ นักวิชาการพยายามเตือนมากครับว่า ปัญหาของทะเลนั้นเป็นปัญหาซึ่งต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิด โดยใช้ความรู้ทางด้านวิชาการอย่างแท้จริง
ทุกวันนี้ นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลกำลังเร่งศึกษาหาข้อมูลต่างๆในแนวปะการัง เพื่อความมุ่งหวังที่จะมีความเข้าใจถึงความสลับซับซ้อนในแนวปะการังและท้องทะเล เพราะบทเรียนจากความไม่เข้าใจถึงความสัมพันธ์ของชีวิตในแนวปะการัง ทำให้ดาวหนามซึ่งเป็นศัตรูทางธรรมชาติของปะการังระบาดอยู่ในท้องทะเลไทยอย่างรวดเร็ว ด้วยสาเหตุที่มนุษย์จับเอาหอยสังแตรซึ่งเป็นตัวควบคุมดาวหนามตามธรรมชาติไปเป็นสินค้า และเพราะการขาดความรู้ความเข้าใจในธรรมชาติ มนุษย์ได้ทำให้สมดุลทางธรรมชาติของแนวปะการังเปลี่ยนไปแล้ว ไม่เพียงแต่เท่านั้น แม้ก้อนปะการังก็ยังถูกตัดเอามาขายเป็นสินค้าประดับตามอาคารบ้านเรือน สัตว์ในแนวปะการังหลายชนิดกลายเป็นของที่ระลึกของนักท่องเที่ยว ในภาวะการที่มีการทำลายแนวปะการังลงไปทุกๆด้าน กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลก็พยายามศึกษาหาข้อมูลเพื่อใช้ในการอนุรักษ์แนวปะการังที่ยังหลงเหลืออยู่ มีการฉีดสีเข้าไปในก้อนปะการังเพื่อศึกษาอัตราความเจริญเติบโตของมัน ชนิดและตำแหน่งของปะการังแต่ละก้อนถูกบันทึกไว้เพื่อการศึกษาต่อไป พวกเขาเฝ้าติดตามความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแนวปะการังทุกๆปี ในที่สุดปะการังที่ถูกฉีดสีมานานกว่าหนึ่งปีก็ถูกตัดออกมาวัดขนาดเพื่อคำนวณหาอัตราการเจริญเติบโตของปะการัง และด้วยวิธีนี้ก็ทำให้รู้ว่า ปะการังเขากวางใช้เวลาประมาณหนึ่งปีที่จะสร้างโครงร่างแข็งให้ยาวออกมาสิบเซนติเมตร และถ้าเป็นปะการังก้อนก็ต้องใช้เวลานานถึงสิบปีกว่าจะเพิ่มขนาดของมันให้ใหญ่ออกไปเพียงสิบเซนติเมตร ภาพถ่ายปะการังแต่ละก้อนถูกจัดเรียงต่อกันไว้ และนี่ก็คือภาพรวมของแนวปะการังที่พวกเขาลงไปสำรวจมา ข้อมูลต่างๆของแนวปะการังแต่ละแห่งถูกเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ นอกจากข้อมูลที่ได้จากการลงไปศึกษาแนวปะการังใต้ท้องทะเล ภาพถ่ายจากดาวเทียมก็ช่วยให้พวกเขารู้ถึงตำแหน่งของแนวปะการังตามหมู่เกาะต่างๆในท้องทะเลไทย
เรารู้ว่าในบริเวณที่มีแนวปะการังนั้นเราจำเป็นจะต้องมีการดูแลไม่ให้ตะกอนก็ตามไม่ให้สิ่งสกปรกก็ตามมันลงไปในบริเวณนั้นซึ่งจะทำให้เกิดความเสื่อมโทรมขึ้นกับแนวปะการังที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เรามีข้อมูลอันนี้ก็จะทำให้เราช่วยตัดสินใจได้ว่าบางบริเวณนั้นควรหรือไม่ที่จะให้สร้างท่าเรือ เอ่อ บางบริเวณนั้นควรหรือไม่ที่จะมีการปล่อยให้สร้างรีสอร์ท สร้างสิ่งต่างๆยื่นลงไปในทะเล และสิ่งที่จะสร้างยื่นลงไปในทะเลนั้นมันจะทำให้เกิดความเสื่อมโทรมขึ้นกับบริเวณชายฝั่งหรือไม่
และหากนักวิชาการและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆฝ่าย หันหน้ามาปรึกษากัน ช่วยกันดูแลแนวปะการังที่หลงเหลืออยู่ ปัญหาการทำลายแนวปะการังก็คงจะลดน้อยลง และวันนั้น ความอุดมสมบูรณ์ก็จะกลับมาสู่ทะเลไทยอีกครั้งหนึ่ง